โอเค ทุกคนมารอบนี้จะได้เล่นสายอะไร เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะฮะ ลงมือถือสักทีไอเกมบ้าเอ้ย Skill Legends Royale นะฮะ โอเค รอบนี้ Freeze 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 Damage Freeze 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 พิษพิษพิษ เอาพิษอยากเล่นพิษ อยากเล่นเร็กพิษ แต่ว่าไม่มีเลือดมีแต่สปิริต มีแต่สปิริต โอเค อ่ะ เอาเจ้านี่ก็แล้วกันนะฮะ ผมจะไปสาย Spirit Healing แล้วก็ติดสถานะ Rage อะไรพวกนี้ อ่ะ ตามนั้นนะฮะ ไอ้นี่เงิน ไอ้นี่ up level ขึ้นมาเลย ผมไปพิษ ผมไปพิษหนักๆได้เลย เอาไปพิษหนักๆเลยก็แล้วกันนะฮะ โอเค โอ้ มีคนเล่นเจ้า God of Death เอาแล้วเว้ย ตัวละครตัวนี้เก่งประมาณเกือบๆกลางเกม คุณระวังเจอ Mystic Mage จริงๆ ถ้าผมใส่สุดผมก็สู้ได้นะเนี่ย โอเค อ่ะเก็บเงินก่อนไม่ต้องรีบฮะ โอ้ แต่ว่า ไอ้นี่มันบังคับให้ผมจะต้องซื้อ skill นะฮะ ไม่งั้นมันจะไม่มีการ Random อี เอ็กซ์ พี ให้ผม อ่ะ โอเค เจอกับเจ้า Alchemist ซึ่งบอกตรงๆเลยว่าเป็นตัวโกงทั้งคู่ แล้วผมก็โกงกว่าเขาเล็กน้อยด้วยนะฮะ เพราะว่าของผมพิษมันทำ damage ผมก็จะมี heal ผมมี heal ด้วยตัวมันเองนะฮะ โอเค จิ้มจิ้มจึกจึกไป โอ้ ดูจากทรงผมน่าจะแพ้นะฮะ โอ้ เฉียดฉิวนี่ขนาดผมมี skill นะฮะ เขามี Attack Miss ตรงนี้เป็น ห้าสิบสี่ ก็ เดี๋ยวรอบหน้าจะเอาตัวนี้นะฮะ เพราะว่ายังไงผมก็ต้องแปะเร็กไว้ด้วย แต่ว่าเดี๋ยวเร็กน่าจะต้องไปหาหลังจากที่ว่าตัวอ้วนๆก่อน Healing กับพิษ เอาตัวยืนตัวนี้ก่อนนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวขึ้นสาย Healing ตรงนี้ไปก่อน โอเค ผมดวงดีนิดนึงนะ ได้ Natural Healing มาตั้งแต่ช่วงรอบแรกนะฮะ Pyromancer Chic Clap Factory Chic นี่ผมไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร แต่ว่า Clap แปลว่าปรบมือพวกนี้นะฮะ โอ้สามร้อยกว่าจะบ้า อ่า งั้นผมก็น่าจะไม่รอดนะฮะ อ่ะ ฮิวไม่ทัน เอ้ย ฮิวทันเฉย อ่า ถ้าฮิวทันก็สู้ได้ บังเอิญฮิวทันพอดีนะฮะ เจ้า Pyromancer มันเป็นตัวต้นเกมมากๆอยู่แล้วนะฮะ แต่ว่าผมยังเล่นมันไม่เก่งเลยครับผม อ่า Fury Freeze แล้วก็เอาเป็น Attack Share หนึ่งอันนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เอาเป็น เอ่อ Poison Control ตรงนี้ขอเป็น Refresh แล้วก็เอาเป็น Regen Control ก็แล้วกันนะฮะ เจอเจ้าอ้วนชมพูยังไงครับ อ่ะ ยังไม่มีเจ้า Healing ตัวเองหนักๆ ก็ไม่ยังไม่น่ากลัวนะฮะ เจ้าอ้วนชมอ้วนชมพูมันเป็นตัวประมาณกลางเกมอยู่แล้วนะฮะ กลางเกมถึง late game อยู่แล้ว ประมาณกลางเกมยังไม่ค่อยเก่งด้วยซ้ำนะ แล้วก็ที่สำคัญรอบนี้ไม่มีสาย เอช พี ก็น่าจะ ถ้าเขาไม่ดวงดีเขาก็จะไม่ได้เปล่งประสิทธิภาพสูงสุดของสายของเขานะฮะ อันนี้เอา Healing แปะพิษ แล้วก็เอา Spirit มานะฮะ แล้วก็เอานี่ตีแล้ว heal แปะไว้อันนึง โอเค แล้วก็เอาเป็น Persistent Freeze แปะไว้อีกหนึ่งอันนะฮะ พวกนี้เดี๋ยวผมจะได้ใช้อยู่แล้ว อ่า แล้วก็ Healing Reg นี่ต้องการมากๆ เพราะว่าผมจะเล่น heal รัวๆนะฮะ ไอ้นี่ทุกๆการ Healing หนึ่งร้อย จะได้ค่า Reg มาเพิ่ม สอง หน่วย มันจะทำให้เข้าสู่สถานะ Reg ไวขึ้นนะฮะ Say your name โอเค I my name is หมิงหมิงนะฮะ โอเค เขาตีผมมารัวๆ แต่ว่าผมฮิวสู้ อ๋อ จะเล่นสาย ulti เหรอ ตัวนี้เล่นสาย ulti มันก็อาจจะเก่งหรือเปล่า เจ้า Tiger Shooter เล่นสายตี work กว่าไหมนะ เพราะว่า base stat มันสูง กริมัว กริมัวสาย healing ไอ้นี่ลดเลือด ลดเลือด ลดเลือด Magical Poker อันนี้ดี อ่า ดีเลย เดี๋ยวผมขึ้นสาย healing ก่อนพอดีนะฮะ ไป เดี๋ยวไปสาย heal ก่อนสักนิดนึง แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ ทุกๆ damage ที่ทำได้มีโอกาสที่จะ healing สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของดีจัดมา เพราะว่ายังไงผมก็จะต้องรอ combo กับเจ้า Therapy Ray อยู่แล้วนะฮะ อันนี้ damage อันนี้ก็เหมือนจะดีนะ จะได้ขึ้นสายตรงนี้ไวขึ้นด้วย เดี๋ยว Medical Explosion เอาไว้ด้วย จะได้ขึ้นสาย สองสาม ดาวไวๆ พวกนี้จะได้เล่นง่ายนะฮะ แล้วก็เก็บเงิน โอเค เจอเจนากาสาย Healing นะฮะ อ่า ตรงนี้เขามีไอ้ God of Death ผมก็ดูทรงจะสู้ไม่ได้ แต่จริงหรือเปล่านะฮะ อ่า มาดูกันพ่อหนุ่ม อ่า แม่สาวน้อยยังไงครับผม โห ดูจากเลือดที่ผมไหลเป็นน้ำแบบนี้ผมไม่รอดว่ะ มีการแปะฟอส สองสามร้อยดอกเองนะฮะ เดี๋ยวรอให้ผมมี damage มากกว่านี้ก่อนนะฮะ ได้ Medical Explosion อันที่สองมาดวงโคตรดีเลยว่ะ แต่ผมต้องการ Therapy Ray ก่อนนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวไปสาย Healing กันอีกสักนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวผมจะโยกไป Spirit แล้วนะฮะ เดี๋ยวเอา Healing ขึ้นมานิดนึงนะ ตอนนี้ผมเริ่มจะมี Damage จากตรงนี้แล้ว สองอันนี้นะ Healing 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 มาจากพิษ Mystic Mage เลือดประมาณ พันสองร้อย โอเค ค่อนข้างที่จะจิ้มไวนะฮะ เพราะว่าผมมี Healing มาเรื่อยๆแบบนี้ อ่ะ ผมชนะครับผม Damage เขาเหมือนจะมากกว่าผม แต่จริงๆแล้ว Damage ผมมากกว่าเขานะ มี Medical สามร้อย Therapy Ray อีก สามร้อย มันนับเปล่าวะ โอเค เอา Regen Control นะฮะ แล้วก็ไปหา Healing อีกนิดนึงนะฮะ Healing จ๋า โอเค Healing พิษนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ขาดอีกอันนึง Healing Healing Freeze อ่ะ เอามาจะได้ขึ้นสายนะฮะ ได้ Freeze Healing มาเพิ่มเติม โอเค อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวผมจะไปสาย Spirit ตัวจะได้อ้วนๆนะฮะ คุณพี่แพ้ยังไงครับผม ผมมีทั้งฮิว ผมมีทั้งถึก โอเค เอาแตกไปแล้วเรียบร้อย เจ้านากา ตัวประมาณกลางเกมถึงเกือบเกือบ late game โดนใครสอยไปวะเนี่ย ผมว่าน่าจะเจอไอ้นี่แน่เลยว่ะ ผมจะไปสายสปิริตก่อน สักรอบหนึ่งนะฮะ เอ่อ Rex Reclaim นะฮะ สปิริตอยู่ไหน Spirit Contract เดี๋ยวขึ้นสายตรงนี้สักนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวจะไปพิษต่อนะฮะ ส่วนเจ้าตรงเนี้ยพอละ นอกเสียจากว่าจะมี Healing Array มาผมก็จะยอมกัดฟันเอานะฮะ วาซาบิ left game เรียบร้อยวาซาบินะฮะ ก็สมควรจะ left เผลอๆมันแพ้ไอเนี่ย Pyromancer ด้วยซ้ำเนี่ย เพราะ Pyromancer จริงๆมันก็เก่งอยู่นะ สำหรับตัวละครต้นเกมนะฮะ เรียบร้อย Medical Explosion แน่ๆเลย สี่ร้อยแปดสิบห้า แบบเมื่อกี้นะฮะ เอา Spirit กันต่อนะฮะ โอเค Spirit พิษอยากได้อยู่แล้ว Dead Berry Dead Berry เป็นอะไรที่ดีมากๆ แต่ผมต้องการคอกาดมากกว่า เอาขึ้นคอกาดมาตรงนี้ ผมจะได้มีการ save เลือดมากขึ้นนะฮะ เลือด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  รอบหน้าจะเอาเป็น Attack Share ตรงนี้ถึง Attack ผมน้อย แต่ว่ายังไงมันก็ดีกว่ากด Refresh แล้วไม่เจอนะฮะ ถ้ามี Magical Poker ผมไม่สามารถที่จะมานั่ง Calculate ว่า skill นี้ไม่ต้องการตรงนี้ไม่เอาไม่ไหวนะ เออ Regen Control มีเลเวลหนึ่งไม่กลัวนะฮะ นี่เรียบร้อยเลือดลดไปรัวๆซะ แปะพิษไป อ่ะ ตรงนี้ผมน่าจะชนะไม่รอดหรอกพ่อหนุ่ม เรียบร้อย Dead Berry หนึ่งร้อยสามสิบ Damage ไม่แรง ไอ้นี่ได้เงินเพิ่มขึ้น ผมต้องการเงินอ่ะ ไอ้นี่ต้องเก็บเงินไว้หกร้อยนะฮะ ผมต้องการตัง เลือดผมเหลือเฟือเลย เอาตังมานะฮะ ต้องการตังตอนนี้ อันนี้ผมได้เอาของจนถึงประมาณ หกร้อยนะฮะ สปิริตจ๋าอยู่ไหน โอเค อ่ะ ไม่มีก็รอไปก่อน สูงสุดดอกเบี้ยคือ เก้าสิบ หนึ่งร้อย จะได้ สิบห้า ก็คือ หกสิบ โอเค อ่ะ เดี๋ยวรอนะ ยังไงก็ต้องกด refresh อยู่แล้ว อ่ะ รอบหน้าเอาเป็น regen control ตรงนี้นะ ตอนนี้ของเติมเลือดยังไม่จำเป็นสำหรับผม ผมเก่งด้วยไงตอนนี้นะ Tiger Shooter อ่าฮะ สาย ulti นะฮะ ได้ยัง น่าจะยังว่าแล้ว อ่า ถ้าเป็นอย่างนี้ผมคิดว่าผมสู้ได้นะฮะ ผม healing สู้ แล้วก็มี damage ตีไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็น Therapy Ray หรือว่า Medical Explosion พวกนี้นะ ไอ้นี่เอาเป็น Spirit แล้วก็ Spirit พิษครับผม ตรงนี้เอาเป็นอะไรดีอะ Healing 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 เหรอ อันนี้ ulti ก็จะมี Healing เอา ulti มาด้วยนะหนึ่งอัน Uplifting ไม่จำเป็นนะฮะ ขอเป็น Random แล้วกัน Base Attack Rect อันนี้ Healing พิษเอามา ผมไป Spirit ต่อละกันนะฮะ เอา Spirit Freeze แล้วก็ Spirit พิษโอเค good ตังเหลือ หกร้อย เก็บเงินนะฮะ เดี๋ยวขึ้นสาย Spirit อีกนิดนึงนะฮะ Mystic Mage เลือด พันห้าร้อย โอเค ดูจากของผมน่าจะชนะนะฮะ ทำให้เลือดผมลดหน่อยดิ เออ มันจะได้มีของออกมา เออ แบบนี้นะฮะ ถ้าเลือดลดผมจะได้มีพวก Medical Explosion มันจะได้มีพวก Therapy Ray Damage พวกนี้เอามาเสริมกับพิษนะฮะ เอาสปิริตป้ายแล้วก็สปิริตตัวอ้วนๆจัดมา Spirit Wound โอเค good อ่ะ แล้วก็ตรงนี้เอาเป็น Healing ตรงนี้แปะไว้อันนึง Uplifting เหมือนจะไม่ค่อยจำเป็นนะ ไม่มีคนเล่นตีด้วย Refresh หนึ่งอัน เอา wound พิษนะฮะ โอเค wound กับพิษ wound กับพิษ สาย wound ผมไม่อยากเล่น อ่ะ เดี๋ยวไปสายพิษต่อเลยแล้วกันนะฮะ ตรงนี้ครบแล้ว ไปเอาพิษ ผมจะได้แปะพิษมากขึ้น Pyromancer ยังไง มา เออ เจอ Therapy Ray เป็นยังไงไอ้น้อง ผมชนะนะฮะ เรียบร้อย damage พิษผมเริ่มจะมาแล้วยิ่งมี damage พิษมาเรื่อยๆ มันยิ่งทำให้ผมมี healing นั่นเองนะฮะ อันนี้ผมจะไปพิษยาวๆเลยนะทุกคน อ่า พิษอีกนะฮะ แล้วก็เอาพิษอีกอันนึง โอเค รอบนี้ไม่มี healing เดี๋ยวผมก็น่าจะเอา pre battle poison นะฮะ เอาสอง pre ตรงนี้มา ส่วนไอ้สอง skill ตรงนี้ผมจะเอาเฉพาะ เอ่อ Spirit Contract นะฮะ ส่วนตรงนี้ก็ คงไม่เอาแล้วนะ มันเหลือเฟือไปละ นอกจาก Healing Array กับ Twin Spirit กับ Spirit Contract นอกนั้นก็จะไปพิษกับน้ำแข็งรัวๆนะฮะ โอ้ wound สามร้อย สี่ร้อย ดีของชอบนะฮะ ยิ่งเลือดผมลดรัวๆ มันยิ่งทำให้ผมมี damage จากการ Healing นะฮะ โอ้ Dead Beauty ห้าร้อย กว่าใช้ได้ Pre Battle Freeze เอาทุย Pre Battle Poison นะฮะ Attack พิษ แล้วก็ได้ Poison Damage มา โอเค อ่าฮะ อันนี้จะได้ Freeze Damage ไม่ต้องการนะฮะ เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะ ตรงนี้ขอเป็น Random นะฮะ Immune Wound โอเค เดี๋ยวรอบหน้าจะเอาพิษอีกเล็กน้อย มันจะได้ขึ้น ผมจะเอาขึ้นสามดาวก่อน แล้วเดี๋ยวอย่างอื่นค่อยว่ากันนะฮะ แต่ถ้าบังเอิญเจ้า Energy Collector มันโดนสายพิษ อี เอ็กซ์ พี สอง ผมก็จะไม่เอาแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะไปสายอื่นต่อ โอเค ผมโหดกว่า นี่ Damage ผมมีทั้งพิษ มีทั้ง Therapy Ray Effect นะฮะ แล้วก็ตีแปะพิษ ตกลงขึ้นสาย Ultimate งั้นเอาพิษนะฮะ สายตี ผมไม่ต้องการอะไรเลยอะ ไอ้เหี้ยเว้ย อ่า Fury นะฮะ แล้วก็เอา pre พิษ เดี๋ยวไปพิษนิดนึงทุกคนเอาพิษให้มันขึ้น limit ของมันก่อนนะฮะ ตรงนี้สอง skill ตรงนี้พิษ โอเคอ่ะเดี๋ยวเอาพิษรอบหน้า เดี๋ยวเก็บดอกเบี้ย เก้าสิบ บาทแป๊บหนึ่งนะ ปางตายกันจะหมดแล้วเลือดไม่ถึงสิบกันแล้วนะฮะ โอ้เจ้านี่กินเลือดเดี๋ยวรอบหน้าโดนผมผมอัดเละแน่นะฮะ โอ้คนนี้กำลังจะมี Endless Thunder นะฮะ ขึ้นทันปะคุณพี่แพะกำลังจะมี Endless Thunder นะฮะ อ่า Tiger Shooter ยังไงไม่รอดเรียบร้อย แตกไปอีกสอง เอาพิษมารัวๆนะฮะ โอ้อยากได้แต่ว่าตอนนี้ไม่ทันแล้วล่ะพ่อหนุ่ม โอเค อ่ะเรียบร้อย Twin Spirit โอ้ได้ Poison Code มาด้วยดวงดีดวงดีนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวต่อด้วยเจ้า Twin Spirit เลย แล้วก็เก็บเงินนะ ตอนนี้สายที่ผมควรจะไปควรจะเป็นสายน้ำแข็งแล้วล่ะ เอา Pre Battle Freeze เอามา combo กับ Freeze Poison รอบหน้า Endless Thunder นี่น่ากลัวอยู่นะ ผมกลัวอยู่นะ เจอป่ะ ไม่เจอ เจอเจ้า Mystic Mage ไอ้นี่ผมน่าจะชนะครับผม แกตีผมไม่ค่อยเข้านะ อ่ะโอเค ยังไง เรียบร้อย เจอ Pre Freeze ไปรอบแรกก็หน้าพังกันหมดแล้วนะฮะ ไอ้นี่ยังเป็นพิษอยู่ ไม่เอา ไปสายน้ำแข็ง ต้องกัดฟันไปสายน้ำแข็ง โอเค Freeze Shell เอามาครับ แล้วก็เอา Pre Freeze แล้วก็ไปหาน้ำแข็งอีกอันนึง กี่อันละ สามอัน ไอ้นี่ต้องใช้ห้าอัน โอเค อืม เอาเลยก็ได้นะฮะ เพราะว่าฝั่งนู้นเลือดก็ไม่ได้เหลือเยอะขนาดนะ โอ้โห Poison Bird ต้องเอา โอเค รอบหน้าจะเป็น Pre Battle Poison ด้วยนะฮะ นี่เผลอๆผมจบเกมแล้วมั้งเนี่ย อ่ะ เรียบร้อยผมชนะแล้วหนึ่ง ต่อไปคุณพี่ โอเค เรียบร้อย รอบนี้ Perfect Game หรือเปล่า ก็ไม่ใช่นะฮะ เลือดลดไปเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าผมได้มาทั้งหมดสองทอง Twin เอ่อ Spirit Poison นั่นเองนะฮะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมครับผม แล้วเดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ เจ๋งป่ะล่ะ โคตร easy เลยนะ เพราะตัวละครตัวนี้มันเก่งอยู่แล้วนะ บ๊ายบายครับผม เจอกัน วู้ฮู้